คนอยู่ไกลจังอะ <chuckles> หนูเหงาอะ
อย่า
ทุกคนอยู่ไกลมากหนูเหงา
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ปาต้องไปรอบนี้พี่เปลี่ยน
หนูเหงามาก
perk มาไม่เหมือนเดิม
อย่าบอกนะ perk ที่เข้าตู้วันนั้น
ไม่ใช่พิกไวเอส เข้าสองก็ได้ปะ เผื่อไปไม่ได้ไปเข้าสองเลย
เขาจูกันอยู่ตรงเนี้ยพี่
แต่ปาต้องยกนะแต่ปาต้องยก
เอ้า
<laughs> ไปแล้ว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 
ตู้นั้นแล้วมันจะช่วย
ไม่แต่ปาต้องยกพี่ไม่ยกเด็ดขาดถ้าพี่ยก
ขอโทษขอโทษขอโทษไปแล้วไปแล้ว
พี่กำลังวิ่งมาจ้ากับฆาตกร
ไม่ ชิปหายละ
พี่อย่าหนีพี่อย่าเดินหนีพี่อย่าทำหนูใจหายพี่ต้องวิ่งมา
ตายตาย
ก็มาวิ่งมาเลย
ตายแน่ๆตายแน่
หนูจะตุยเขากลับมาหนูจะตุยไม่ได้บอลโล่ไม่
ๆง่วงไหมเห็นง่วงง่วงง่วง
นะ มีว่ะโดนว่ะได้ว่ะหนูบล็อกให้หนูบล็อกให้หนูบล็อกให้เออ
ติดไหมเนี่ยติดเหรอ ไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไปวิ่งเลยวิ่งเลย
พี่
วัดกูเหรอกูหรือใคร
เฮ้ย
อย่าบอกว่าหนู
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่อยู่กับพี่อยู่กับหนู
อยู่กับวีวีใช่
พี่อย่าบอกว่าคนเมื่อวานอ่ะแม่งเหมือนคนเมื่อวานเลย อย่าไม่นะ
เฮ้ยอยู่ไม้ว่ะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ปะเหมือนไม่อยู่เลยไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
What the fuck
ตายแน่ๆ
What the fuck
โดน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  เนี่ยทำไมเหมือนคนที่ซ้ำเมื่อวานเลยวะวีวี เขาจำวีวีได้อะพี่ว่า
อาจจะเป็นคนนั้น
หลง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 
ไปไหนแล้ววะอ๋อนู่น
เขาจะให้หนูเปย์ไม้ให้หมดซึ่งหนูเปย์ทุกแผ่น
เดี๋ยวซ่อมบ้านสอง
โอ๊ย
หันหน้ามาทางพี่หันหน้ามาทางพี่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
หนูหันมาแล้ว เขาไม่หันเขาหันหลัง
หายแล้วสองติดก็เฮี้ยแล้ว
เออ
<laughs> โอ้ลาก่อน
<chuckles> ทำไมเขาซ้ำคนเดิมวะ
คนเมื่อวาน
ใช่
เดี๋ยวหนูออกไปดูชื่อให้ <chuckles>
ข้างบนเอ้ย
อยู่กับใครอ่ะอยู่กับเนมเหรอ
อืมเปล่าพี่เปล่า
ตามพี่มาแล้วเปล่าวะ
คนเมื่อวานพี่
เปิดเลย
จำชื่อได้ไหม
จำไม่ได้
แต่หนูจำรูปหน้าเขาได้อะ
รูปหน้า
โอ้ <chuckles>
บีวี่เขาอยู่ไหนแล้วไม่ตามพี่เปล่าวะ
ไม่
ยังไม่นอนหรอยังครับยัง
เดี๋ยวเขาอยู่แถวเนี้ยแหละพี่เขารอซ้ำหนู
เฮ้ยเฮ้ยมาเป็นตัวเลยเห็นไหมเนี่ยไปแล้ว
<laughs> ไม่นะหนูไม่อยากตายอ่ะ
เฮ้ยกูกดเข้าตู้ทำไมเนี่ยเฮ้ยกูกดตู้ทำไม กูกดเข้าตู้ทำไม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
พี่หนูไม่ได้ซ่อมเลย
ไม่ต้องห่วง
หนูไม่มี แท่งวาง
double heal double heal double heal เร็วสิ double heal ยังอีก
เฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ย
นิสัยไม่ดี
ทันไหมเนี่ย
ไม่นะหนูจะตุย
ผมหิวเร็วผมพาหิวเร็วมา
เฮ้ยหนูจะตุย
ไปไปไปเดี๋ยวแทงให้ไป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 
อย่า <laughs> ไม่เอาอ้าวไม่ไม่ไม่ทันไม่
ไปไปอีกทีนึงอีกทีนึงไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ตามลอรี่ตามลอรี่ ใช่เปล่าวะ
ลอรี่อย่าตามเรา
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว <chuckles>
พี่อ้อมฉายไหมพี่อ้อมฉายเปล่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไปไป
ฉายไปช่วยคนนี้แล้ว
จ อืม
ทำไมวะ
ทำไมนิ้วมันล้าจังวะหมดแรง
พี่ไม่มีฮิวไววะ
พี่อ้ำพี่อ้ำ
เขาไปนะเขาไปเขาไป
ไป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 
พี่อ้ำ
เขาไปทางไหน
ไปทางนั้น คนส่องไฟฉาย
ทาง
อยู่ไหนแล้ววะ
ปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ
I can help I can help
กลับว่ะเดี๋ยวเล่าไปไกลๆให้
เขานิสัยชอบซ้ำนะเนี่ย
จะช่วยจริงเหรอ เสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็
ก็ใจเย็นเนี่ยลากอยู่แป๊บนึงลากแล้วลากแล้วแต่ไม่ไกลเท่าไหร่นะลากแล้วลากแล้วช่วยได้ช่วยได้
ไม่พี่ พี่ช่วยหนูช่วยหนูช่วย
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ต้องตอนนี้น้ำบัตรนาว
I have borrow time บอกให้เรา ดีรักตัวเอง
ไม่ไม่ไม่อยู่กับพี่อยู่อยู่กับพี่อยู่
ต่อจากนี้จะไม่เห็น
อยู่ไหมวะอยู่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 ไหม
จะไม่เห็นหนูไม่
อยู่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 
หนูจะแอบ
เดี๋ยว ลองฮิวดูดีกว่า ไม่ได้ว่ะมันไม่ติดผลนะ
มาฮิวให้
เดินแกงเฉย <laughs> ผมเปล่าแกงนะ
โอ้โห
หนูไม่ช่วยใครแล้วนะหนูจะไปซ่อม
ใช่ไม่ช่วยใครแล้วนะ
ไปไปไป
บ้านสองชั้นไอ้นี่ยัง
<laughs> แล้วคนที่โดนแขวนอะใครจะช่วยทีเนี้ย
น้องเนมไง
เมื่อกี้มันอยู่ใกล้ไง
ยื้อได้สองเครื่องนะยื้อได้สองเครื่องนะ
น้องเนมเหรอ ใช่
พี่ปาหนูอยากอยู่ฝั่งเนี้ยเวลาเขามาหนูจะได้ไม่โดนตี
น่าจะไปหาคนเดียวก่อนนะพวกคนเดียวอยู่ใกล้กว่าสองคนอยู่ไกล
คนเดียว ใครคนเดียวอะ ไม่นะ
ก็ไปอยู่คนเดียวอะ
ไม่นะ
หนู ไม่อยู่คนเดียว
ไม่น่ารักเลยเขาไปสองคนครับ
มาแล้วพี่ปาพี่ปาพี่ปาช่วยหนูด้วยหนูตุย
<laughs> ไม่เอาแล้ว ไม่เอาน้อง
มีปะนะ
มีเหรอพี่
น้องเนมไปช่วยได้ปะน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าบอกเขาตามหนูอ่ะ
ใช่ใช่
ผมมีคิวเร็ว
ไม่พี่ต้องมาช่วยพี่ต้องมาบังให้หนูหนูจะ
ได้ได้ได้
ไหนพี่
ตุย
ได้ได้บังได้บังได้ขอฮิว
อยู่ไหนอะ
หนูอยู่บ้านเล็ก
เสร็จก่อนบังได้บังได้
ไม่มีไม่มีคนผ่านนะ
เอออยากได้ perk อย่างเงี้ย
เขาไม่อยู่กับหนูนะเขาไม่อยู่กับหนูนะ
ต้องไปหาตัวที่ใส่ได้
เอ๊ะ
เขาไม่อยู่กับหนูนะ
เขาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อะแล้ววิวีอยู่ไหนอะโอ้ยสัตว์อยู่
เขากลับไปเหรอ
อยู่บ้านเล็ก
กู <laughs> เอ้าไม่อยู่นะ อยู่เราอยู่กับ
เฮ้ยเขาทืบเครื่องหน้าบ้านหน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่เอ้ยหน้า
ใช่ใช่อยู่กับเนมปะ
เฮ้ยช่วยไม่ได้
เฮ้ยเขาทืบ
ไม่อยู่กับพี่นะไม่อยู่กับพี่ไม่อยู่กับพี่เอาอยู่กับบูเทลโอเค
ไม่นะ
ไม่ได้ทืบนี่หว่ามันคือไอ้นั่น
ไม่อยู่เหมือนกันไม่อยู่เหมือนกัน
มันคือรูน
อยู่กับปลาอยู่กับปลา
ไปช่วย
กูดไนครับน้องเนมกูดไนครับ
ปลาได้อยู่ปลาได้อยู่ปลาไม่รู้เฟสไหนแต่ปลาไม่ตาย
เดี๋ยว พี่อ้ำหนูจูไม่เป็น
ฮะ
พี่อ้ำ
พี่อ้ำพี่แล้วพี่แล้วปลาอยู่ไหนอะ อ๋อวอต
<laughs> นั่นไงสถานที่
พี่อ้ำ เออ <chuckles> ไม่ต้องมาช่วย ใครเขาเข้าตู้ <chuckles>
คนที่กลัวโดนนะพี่ น่าจะมีอยู่ไม่กี่
มีคนเข้าตู้ครับเฮ้ยทำไมเขาซ่อมกันเยอะจังเลยอ่ะ
หิวแต้มไม่ไหวแล้ว
หิวแต้มเกินหมดเรา เขาไปแล้วนะ
เห็นพี่เปล่านะ
เขาไปไหนอะพี่
เขาไป บ้านบีบีอ่ะบ้านของฉันอะระวัง
ไม่นะรู้ดี รู้ดีอยู่นี่เขาอยู่นี่เขารู้ดีพี่
ไหมล่ะบอกแล้วเขาไป
เขารู้ดี
เขากลับมาเปล่าวะ
ไม่รู้สิถ้ากลับมาบังได้ให้บังให้ได้ทีนึงมีไม้ไหมไม้ข้างล่างยังอยู่นะ ยังไม่กลับตอนนี้ยังไม่กลับ ตอนนี้ยังไม่กลับ
หนูไม่กลัวช่วย
ตายแล้ว
ตอนนี้ยังไม่กลับ
หนูด้วย
โอเคไปละ อ้าวกลับแล้วเนี่ยเวน
อ้าว
โอ๊ยช่วยด้วย
ไม่นะพี่ฟ้า
เฮ้ยตายนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ตายของจริงนะเนี่ย
เล่นถึงกี่โมงครับ เอาแบบเกือบหลับเลยอะ
อยู่ในโรงเรียนอยู่ในโรงเรียน
ค่อยเล่นได้
อะไรว่าไงครับ ครับผมครับ
เมื่อกี้ปาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย อ๋อข้างล่างโอเค
ไป
ป
ว่า
ลาต้องปลาหาทางปลาหาทางขึ้นมาพี่บอกให้ดีหนึ่ง
ว่าจะ
ขึ้นทางไหนพี่ไม่รู้ขึ้นทางไหนวะ
ทางนี้ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ไปบล็อกแล้วบล็อกแล้วตัวใครตัวมันไป
บล็อกแล้วหนูตกลงมาข้างล่างเหมือนเดิมเหรอเฮ้ยเขาเอาหนู
เอาหนูเอาพี่เอาหนูเฉยเลย
เขาเอาหนูเขาเอาหนูเขาเอาหนู
หนูเหรอแต่พี่ตายนะลาก่อน
แล้ว
พี่นะ
พี่อ้ำเดี๋ยวหนูตามไปเดี๋ยวหนูตามไป
หนูก็
พี่มีไฟฉาย add-on ดีมากๆ
สับการเลยเหรอ
add-on ดีนะแต่ไฟฉายกากมาเอาด้วย
โอ้โฮ
ห้องวี เอาไม่ห้องวีอะ
เอ้ากูยังไม่ตายเหรอ
ยัง
พี่อ้ำเก่ง
ไม่พี่จำไม่ได้พี่ลืม
เครื่องสุดท้ายแล้วผมปั่นอยู่ จะเสร็จแล้ว เอ๋
ตายแล้ว เอ้าอยู่คนนู้นเหรอเฮ้ยปาล์มไปฮิวปาล์มไปฮิวปาล์ม
เอ๋ อะไรกัน
เอ้า
อุ๊ยตีว่าว
ไปฉายปลาเหลือเยอะไหม
น้อยมาก
อ๋องั้นพี่เก็บของพี่ไว้ก่อน
เดี๋ยวทำให้
อุ๊ย อืม
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซ่อมเครื่อง
ผมเฟสแรก
แบบเครื่องแบบโคตรๆไอ้นี่
ใช่เหรอน้องเนมเสร็จแล้ว
ตอนล้มไหนวะ
หรือเปล่า
นู่นๆ
ตอนอุ้มไม่เห็นวะเมื่อกี้ไม่ได้มองด้วย เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ตอนแขวนรู้เลย
ไม่
อ๋อตรง
เฟสสอง
เอาเสร็จเลยไหมอะหนูเสร็จเลยนะหนู
นั้นโอเค เบสเมนต์
เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย
บอกเสร็จเลยนะ
เอาเลย
เลย เออ เอายังไง killer ยังไงยังไง
พี่ว่าตายสองว่ะว่าพี่จะวิ่งมาไปช่วยพี่มี borrow time
ไม่ ตายหมดเพราะว่ามี No one <chuckles>
เฮ้ย ทับอะไรอ่ะกูแตก
เขาอยู่เขาจะอยู่เขาเมื่อกี้เขาจะนี่หนู
อยู่กับพี่
อ้าว
เร็วเปล่าวะเหมือนจะมีโนวันมีนะมี
นั่นไง
ค่ะ
ไม่เมื่อกี้
รูนก็ไม่ได้แกะโนวันก็ไม่ได้แกะ
เฮ้ยไม่อุ้มว่ะเฮ้ยไปยกก่อนได้ไปยกก่อนไปยกก่อนไปยกก่อนทันแต่ยกแล้วน่าจะกลับ
ไล่ต่อไล่ต่อ
ไปยกก่อนไปยกก่อน
กีวีช่วยเปล่า
ไปก่อนแล้วยก
ยังไม่กลับยังไม่กลับ ยังไม่กลับกลับ
เมื่อกี้ไปห้องวีนะ
ไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว พี่เต็มพี่เต็มพี่เต็มประเด็นคือตรงที่โล่งจัดเลย
ไม่นะ ยาว
ลาก่อน
<laughs>
<laughs> ลาก่อนนะ
ลาก่อย
ประตูอยู่ไหนวะปาเราต้องออกสองคนแล้ววะจริงๆ
อีอีไปละบาย
น้องเนมน้องเนมมาประตูเปล่า
เอ
ชอบดี
น้องเนมมาประตูยัง
อ
น้องเนมถึงประตูเปล่าเนี่ย
99อ่ะ
ประตูอะไรผมนะ
ไม่รู้อะ
ตัวคิวตัวคิวตัว
อ้าว
แทงหลังแล้วออกมาให้ได้โชคดี
คิวตัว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 คิว นี่ไงแค่กด
เออ
แล้วไงแล้วจะออกไงอะประตูอยู่นี่โคตร
จะออกยังไง
เออ
ไกลเลย อีกบานไม่ได้เปิดนะเปิดบานเดียว
ไม่เป็นไรจุ๊บไปก่อนก็ได้
จุ๊บ
เฮ้ยเพลงโคตรน่ารักเลยอ่ะ
มา ไม่นะ แย่แล้ว
เขาชื่อแจ็ค
น้องเมฆจะจุ๊บจนตัวตายเหรอ
เหรอเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ตรงนี้นะไม่ไปเด็ดขาด
ไม่ได้แย่หรอกพี่ครับ
พี่อ้ำไม่
ตายอยู่ดีเหรอก็ได้แต้มสักหน่อย มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องเจ็บตัวตายหรอกตายละ
คือจะบอกว่าประตูอีกบานมันก็ไม่ได้อยู่แถวนั้นนะอยู่ฝั่ง
ลมคิลเลอร์ ออกเลยออกเลยออกเลย
ด้านซ้าย เดี๋ยวพี่ที่เสียงจากคงเกียรติทอเทมป่ะ
ใช่โทเทมไฟ
ไฟเหรอโนวันเหรอ
ลูนมั้ง
แล้วกูยืนเปิด
อ่า
ลูนน่าจะโดนเดียว
ประตูอยู่ตั้งนานไม่ได้ใช่ไหม
บัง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 
เฮ้ยพี่อ้ำ
แต่
<laughs> โนวันโนวันโนวันหาย
โนวัน อ้าว แล้วกูยืนเปิดประตูตรงนี้ตั้งนานคือไม่เห็นไง
ไม่เห็นเหมือนกัน
อะไรวะเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่ ทำไมผมเพิ่งเห็นล่ะครับไม่คิดว่าอยู่ตรงนี้
ภาคภูมิใจในการกดแทงหลัง
เย้ในวันนี้ตัวคิวเปล่า
ถูกตัวสักทีใช่ตัวคิวตัวคิว ถูกตัว แจ็ค แจ็คแป๊บโฮ
เอาว่า No one จริงๆ